โรคมือเท้าปากพบได้ในเด็กทารกและเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีในโรงเรียนอนุบาล ศูนย์เด็กเล็ก สถานที่เล่นของเด็ก โดยเฉพาะในที่ที่อยู่รวมกันอย่างแออัด จะมีโอกาสเกิดการระบาดได้ การระบาดยังมีประปรายตลอดปี แต่จะเพิ่มมากขึ้นในฤดูฝน ซึ่งอากาศเย็นและชื้น
สำหรับโรคมือเท้าปากเนี่ยนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสลำไส้ หรือที่เราเรียกว่าเอนเทโรไวรัสนะคะ การแพร่กระจายก็จะติดมากับมือของผู้ป่วยนะคะ อาจจะปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าน้ำจากตุ่มพองที่เป็นแผลที่ตัวผู้ป่วยนะคะ อีกประการหนึ่งก็อาจจะติดจากการหายใจไอจามรดกันนะคะ แล้วก็หายใจเข้าสู่ร่างกายค่ะสำหรับอาการของโรคนะคะ เมื่อได้รับเชื้อแล้วประมาณ 3-6 วัน ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีไข้ต่ำๆนะคะ มีอาการอ่อนเพลีย มีอาการอักเสบในช่องปาก เหงือกกระพุ้งแก้ม โดยมีตุ่มนูนๆขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตุ่มใส ก็จะเกิดได้ที่ฝ่ามือฝ่าเท้า นิ้วมือก็ได้นะคะ เมื่อตุ่มแตกออกก็จะเป็นแผลตื้นๆนะคะ แต่โดยปกติส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ อาการจะหายได้เองภายใน 5-10 วันนะคะ
โรคมือเท้าปากสามารถป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัย เด็กและผู้ดูแลเด็กควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่บ่อยๆ ควรตัดเล็บให้สั้น หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกัน และใช้ช้อนกลางเมื่อรับประทานอาหารร่วมกัน และรักษาความสะอาด ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ
ถ้าบุตรหลานของเราป่วยเป็นโรคมือเท้าปากนะคะ ก็ต้องแยกน้องๆเนี่ยออกจากเพื่อนๆนะคะ ยิ่งพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านจะดีมากเลย ประมาณ 5-7 วัน หรือจนอาการหายดีนะคะ
ปัจจุบันนี้โรคมือเท้าปากยังไม่มีวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันโรคโดยเฉพาะ แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการหมั่นรักษาความสะอาดและดูแลสุขอนามัย